มันมันมีมันมีส้มสตรอเบอรี่ไหม
ไม่มี
ส้มสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ไม่มีสตรอเบอรี่
นึกถึงนึกถึงส้มหนึ่งแล้วรู้สึกว่าทำไมมันคล้องจองกันจังวะ
แป๊บนึง
เอา
เอาอะไรเราอ่ะ
อ้าว
เราเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็เริ่มแล้วนะ
เอ้ย
น้ำลายไหล
เดี๋ยวนี้เริ่มแบบจะเล่นเป็นผู้ใหญ่แล้วนะไอ้เล่นเหมือนพี่ๆเขา
จะเอาเหรอครับ
คนเนี้ย
ป้านุชป้านุชแกะให้พี่ทีหน่อยครับ
ไปแล้วค่ะเราขึ้นไปดูเราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่าปะ
ไปดูไหมไปดูสิกไหม
ว้าว
คุณอลิสาส่งมาเก้าสิบเก้าดวงขอบคุณค่ะ อ้วนเป็นอะไรคะอ้วนอ้วนอยากได้ส้มเอาไปถือแต่ว่าประเด็นคือนางเอาไปถือแล้วนางกัดไง นางกัดเปลือกส้มทะลุไปเลยจ้า อุ๊ยอ๋อกำลังจะถามว่านั้นอะไรพี่นุชเอาซื้อมาให้แล้วนะ แต่ว่าน้ำยาล้างจานมัน
แป๊บ
ของเด็กมัน
แป๊บไม่ได้
มีไม่เยอะเดี๋ยวซื้อมาแค่เอาไว้พอใช้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปซื้อที่อื่นอีก
ครับพอแล้วครับ มันมันไม่ได้ครับมันหลุดครับมันหลุดเดี๋ยวมันหลุดครับ
ยังมันถล่ม
Yes sir
เย้
อ้าวของกินน้องพีเขาชอบพูดอะไรแบบแปลกๆนะ เยอะนะวันนี้เขาพูดอะไรบ้างนะ
จำไม่ได้แล้วอ่ะ
เอกสาร
มันมีน้ำพริกเรายังไงดีอ่ะ
เขาบอกเอกสาร
มันมีมันมีน้ำพริกเรายังไงดี
ถ้าเราทำได้เนี่ยเธอก็มาทำฉันเนี่ย
ที่วันนี้เขาทำหน้าทำตาน้องพีหนูไม่เอาแล้วลูกเล่นเชือกแล้วหนูเหวี่ยงแล้วเดี๋ยวมันไปทิ่มฟาดโดน
น้ำพริกน้ำพริกเก็บให้เอง
ครับ
โอเคหยิบขึ้มาหยิบขึ้นมา
bye bye พี่ก่อนเราไปดูสิสิแล้ว bye bye
บายจุ๊บ
จุ๊บด้วยเออ
mini heart ด้วยไว้ทำอะไร
เพราะว่ามันเป็นเชือก
บายบาย
จุ๊บก่อน good night ไหนพูดสิ good night
ไหนเฮ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
ไหนไหนสิลูก night good night
Good night ก่อน good night ก่อนพูดสิ good night
อายวายังพูดไหนชัดก่อนนะ
แล้วน้องพี่
แต่คนนี้มันได้สองพยางค์ไง
มันพูดอันไหน
อันไหนไหน
เอ้ยสวยจังเลย
แหละใช้คำพูดว่าแหละกับลูกฉันเหรอ เธอไม่ต้องเข้ามาในบ้านนี้แล้วนะ
อย่างนี้ไง
ไม่ใช่เป็นแหละที่น่ารักอะไรวะ
I love you mini heart mini heart โยนมาเลยโยน mini heart ให้มาเลยปึ้ง
ขโมยกลับบ้านเลยไปกับเขาไหมไปไหมจุ๊บใหม่จุ๊บใหม่ทีนึงจุ๊บใหม่
ไปแล้วลูกป่ะขึ้นไปดู
ส่งจุ๊บให้เขาก่อนส่งจุ๊บส่งจุ๊บ
ป่ะบ๊ายบายฝันดีนะทุกคน
ส่งจุ๊บไปดิ
อ่ะบ๊ายบาย